มาที่เรื่องของพี่บาสเป็นความคืบหน้า
ใช่
ค่ะ
พี่บาสสมรักษ์คำสิงห์ซึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในสังคมเรานะเพราะว่า
เออ
ค่ะ
คุณสมรักษ์ก็เป็น คนที่มีชื่อเสียง
ใช่
ต้อง
นะครับ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นตำนานของวงการกีฬาบ้านเรา ก็หลายคนทราบเรื่องของการที่เขาโดนแจ้งความแล้วนะครับเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ
ค่ะ
หญิงสาวอายุสิบเจ็ดปีแล้วก็เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศเนี่ยนะครับล่าสุดนี้ก็จะเป็นเรื่อง ตำรวจก็ลงพื้นที่
ค่ะ
ลงพื้นที่ เกิดเหตุนะครับทางพันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบธัญนิตนะครับผู้กำกับผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นนะครับพันตำรวจโทเมธีศรีวรรณารองผู้กำกับ รองผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นนะครับแล้วก็กำลังสายตรวจสภ.เมืองขอนแก่นพร้อมด้วยนายอรรถพลทิพย์ดาราปลัดอำเภอเมืองขอนแก่นนายปณทัศน์สามิบัตินะครับผู้ช่วยป้องกันจังหวัดขอนแก่นพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยก็ส่วนที่กำลังเข้าตรวจค้นสถานบันเทิงนะครับบริเวณถนนประชาสำราญเขตเทศบาลนครขอนแก่น นะครับก็ ยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะครับสำหรับสถานบันเทิงที่ที่เกิดเหตุอะนะครับ พบว่าภายในสถานบันเทิงยังคงเปิดให้บริการแล้วก็เจ้าหน้าที่มีเจ้าหน้าที่ตรวจบัตรประชาชนรวมทั้งตรวจปัสสาวะนะครับเพื่อหาสารเสพติดในร่างกายเบื้องต้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับก็ เรื่องของเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเมื่อวันที่เมื่อคืนวันที่เก้าคุณสมรักษ์ก็เข้ามาภายในสถานบันเทิงแห่งนี้แล้วก็นั่งโต๊ะที่อยู่หลังดีเจเป็นริมทางเดินเข้าร้านนะครับ <coughs> แล้วก็ตลอดเวลาที่พี่บาสนั่งอยู่ที่โต๊ะเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปมาขอชนแก้วตลอดนะ แล้วก็พันตำรวจเอกยศวัฒน์ก็เปิดเผยว่านางสาวเอนามสมมุติเนี่ยอายุประมาณสิบเจ็ดปีสิบเดือนเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนแจ้งความร้องทุกข์ ว่าถูกนายสมรักษ์พาไปทำอนาจารนะครับ เบื้องต้นก็ทำหนังสือส่งตัวนางสาวเอไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลขอนแก่นแล้วก็สอบสวนพยานเพิ่มเติมก็คือเพื่อนของนางสาวเอแล้วก็ได้ส่งตัวผู้เสียหายไปพบแพทย์ตรวจร่างกายและแจ้งเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และส่งตัวผู้เสียหายไปพักที่บ้านพักเด็กและสตรีจังหวัดขอนแก่นรวมทั้งประสานสหวิชาชีพพร้อมสอบสวนปากคำผู้เสียหายต่อหน้าสหวิชาชีพแล้วก็แจ้งให้ญาติมารับตัวนะครับ
อืม
ขณะนี้ผู้เสียหายก็อยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและสตรีจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ชุดตำรวจสืบสวนก็ออกเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับรวมถึงสถานที่ที่เกี่ยวข้องนะครับส่งพนักงานสอบสวนเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปนะก็ทางผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นก็เปิดเผยต่อว่าความผิดเกี่ยวกับสถานบริการที่ปรากฏในสำนวนการสอบสวนเนี่ยก็เป็นข้อหายินยอมหรือการปล่อยปละละเลยให้บุคคลอายุ ไม่ถึงยี่สิบปีบริบูรณ์เข้ามาใช้บริการ
เห็นเขาว่ามันมีภาพตอนกล้องวงจรปิดว่าที่กาดตรวจบัตรประชาชนคือน้องเขามากับเพื่อนคือเพื่อนๆเนี่ยยื่นบัตรประชาชนตัวจริง
อืม อ่า อืม
แต่ว่าน้องเนี่ยเปิดรูปบัตรประชาชนในมือถือ
ในมือถือใช่
แล้วก็บอกว่าในมือถือเนี่ยมันเหมือนมีการแก้ปีเกิด
อืม แก้ปีเกิดใช่นะครับ แล้วก็เตรียมเรียกพี่บาสไปสอบปากคำนะทางพันตำรวจเอกยศวัฒน์นะครับผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นก็เปิดเผยว่าก็สอบปากตอนนี้สอบปากคำหญิงวัยสิบเจ็ดปีพร้อมพยานไปแล้วช่วงเย็นวันนี้ก็ได้เรียกเย็นวันนี้หมายถึงเมื่อวานนี้
ใช่
นะฮะก็ได้เรียกคนขับจากรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ที่พาคุณสมรักษ์กับ สาววัยสิบเจ็ดปีเนี่ยไปส่งที่โรงแรมย่านถนนรอบเมืองมาให้ปากคำเบื้องต้นก็ทราบว่าเป็นคนรู้จักที่นายสมรักษ์ให้ไปส่งที่โรงแรมนะครับส่วนโรงแรมที่นายสมรักษ์เข้าไปให้บริการก็แจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาเก็บรวบรวมหลักฐานไว้หมดแล้วนะครับวันเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ที่เคาน์เตอร์ก็มาเปิดห้องเช็คอินวันที่เก้าแล้วก็เช็คเอาท์ออกวันที่สิบ ธันวาคมในเวลาสิบโมงเช้านะครับ ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำทั้งฝ่ายผู้แจ้งความซึ่งต้องใช้ทีมสหวิชาชีพในการร่วมกันสอบปากคำ
อืม
นะครับแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะ
อืม
ก็เดี๋ยวเตรียมเรียกทางพี่บาสเข้าสอบปากคำยังไม่มีการระบุเวลา นะครับส่วนพี่บาสเนี่ยคุณสมรักษ์ก็ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับ เออแกก็ เชื่อว่าน่าจะเป็นการแบล็กเมล์นะ
อืม
ใช่
เออตั้งข้อสังเกตคือแกก็อธิบายว่ายอมรับว่าเด็กอายุสิบเจ็ด ได้เข้าห้องในโรงแรมจริงไม่มีการฉุดไม่มีการกระชากไม่มีการบังคับแต่อย่างใดกล้องวงจรปิดก็เห็นได้ชัดว่าเด็กคนดังกล่าวเดินตามหลังตนเองมาจากสถานบริการจริงเมื่อถึงโรงแรมก็ <coughs> มีการถอดเสื้อผ้าทั้งสองคนแต่ตนได้ถามฝ่ายหญิงว่าอายุเท่าไหร่ พอฝ่ายหญิงตอบว่าอายุสิบเจ็ดตนก็รีบบอกว่าไม่ได้ไม่ได้หนูนอนพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปส่งนะแล้วก็นอนหลับไปก็ไม่ทราบว่าฝ่ายหญิงได้ถ่ายรูปตนตอนหลับไว้แล้วก็ไปแกล้งไปแจ้งความก็ไม่ไม่รู้ว่าใครแบล็กเมย์ใครนะ
ค่ะ
อืมแล้วก็แล้วก็ยืนยันว่ายังไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ตนสภาพจิตใจแย่มากอยากใช้ชีวิตเงียบๆเลี้ยงไก่ชนยอมรับว่าวันนั้นตนก็เมาแต่ทางผู้หญิงก็มาเกาะแกะปกติตนก็เป็นคนระวังตัวอยู่แล้วแล้วก็พลาดยากไม่พลาดหรอกเรื่องแบบนี้นะครับประมาณนั้นนะการที่น้องมาทำอย่างนี้คาดว่า น่าจะเป็นการแบล็กเมย์นะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอตำรวจเรียกไปสอบปากคำแต่ว่าตัวเองก็มั่นใจว่าไม่ผิดนะแล้วก็ขอยืนยันด้วยเกียรตินักกีฬาทีมชาติและเหรียญทองโอลิมปิกว่าตนไม่เคยไปข่มขืนใคร เพียงแต่ว่าก็พูดเยอะกว่านี้ก็ไม่ดีเพราะว่าอีกฝ่ายก็ยังเป็นเด็กอ่ะ
อืม ใช
ส่วนเรื่องภรรยาเนี่ยก็ก็บอกว่าเซ็นใบหย่ากับภรรยาได้สองเดือนกว่าๆแล้ว
อืม่
นะครับอ่าแล้วก็พูดถึงเรื่องที่ว่าเด็กอายุไม่ไม่ถึงสิบแปดปีทำไมเข้าสถานบริการก็ได้ได้ทราบข่าวเหมือนกันว่าจากอย่างที่พี่ชีบอก
อืม
คือน้องเขาโชว์
รูปบัตรประชาชน
รูปบัตรประชาชนจากโทรศัพท์มือถือซึ่งซึ่งผ่านการแก้ไขแล้ว
ในมือถือ แล้วก็น้องเขาแก้ไขใช่
อืม
แก้ไขเดือนปีเกิดแล้ว
ค่ะ
อืม
นะฮะพอพี่บัสบอกโอ้โหเบื่อตอนนี้ก็รู้สึก ท้อแล้วก็เบื่อกับสังคมที่กำลังเจออยู่ตอนนี้จบเรื่องนี้ก็อยากจะ
ครับ
หนีไปเลยไปฝรั่งเศส อืมแต่ว่าก็พร้อมจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกทุกเวลานะ
ค่ะ
อืม
ส่วนคุณตาของเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีเนี่ย ก็ ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคือตนรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเมื่อได้รับทราบว่าตำรวจมาแจ้งว่าหลานสาวเนี่ยถูกล่วงละเมิดเพราะว่าหลานสาวเนี่ยศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นก่อนเกิดเหตุหลานสาวเดินทางเข้าไปตัวเมืองขอนแก่นบอกว่าจะไปสอบแล้วก็สัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยนะครับพอได้ทราบข่าวก็ตกตกใจรายละเอียดยังไม่ทราบอะไร
อืม
หลานสาวมีความประพฤติดีมาโดยตลอดแล้วก็อยากให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุอย่างถึงที่สุดขณะที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ก็พูดถึงเด็กสาว เด็กนักเรียนหญิงวัยสิบเจ็ดปีคนนี้นะว่าเป็นเด็กที่มีความประพฤติที่ดี
ครับ
เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปประกวดแข่งขันระดับประเทศด้วยนะแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนเป็นอย่างดีชุมชนเองก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น
อืม
ตนเองในฐานะผู้นำชุมชนก็ตกใจอ่ะแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นกับหมู่บ้านนี้มาก่อนรายละเอียดลึกๆยังไม่ทราบก็ทั้งทั้งเท่ากับว่าทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งคุณตาเนี่ยก็แค่ทราบเรื่องเบื้องต้น
อืมแล้ว
ค่ะ
ว่า
แล้วก็การันตีว่าพฤติกรรมของน้องคนนี้เขาเป็นคนดี
อ่าเป็นเป็นเป็นเด็กที่ดีอ่านะครับ
เออนะ และมีความสามารถด้วยนะครับ
อ่าเพราะนั้นตอนนี้ก็ตำรวจลงพื้นที่ เรียบร้อยนะครับแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานก็น่าจะได้ในระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรียกพี่บาสมา
อืม
อืม
ให้ปากคำ
ใช่เพราะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งของที่ผับเองด้วยทั้งของที่โรงแรมด้วย
อ่าคือก็เท่าที่เห็นก็คืออ่าหมายถึงว่าเท่าที่ทราบก็คือไม่มีการยื้อยุดฉุดกระชากอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่านะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องว่ากันต่อไปนะ
ใช่
ส่วนคุณเสาวนีอดีตภรรยาของ คุณสมรักษ์นะครับคุณอ้อยเนี่ย ก็นักข่าวก็ไปถามนะซึ่งทางคุณอ้อยก็บอกว่าเรื่องข่าวของพี่เขาก็ยังไม่ได้ดูนะไม่ได้กดเข้าไปดูเลยก็จริงๆก็ไม่มีอะไรจะพูดไปถามเขาเองดีกว่า ทั้งเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นและข่าวหย่าด้วยก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเบสเขาก็มีงานก็คงได้จะพูดเองน้องเบสก็คือลูกสาวคนโต
เออนะ
ค่ะ
นะครับ
มีงานเนี่ยน่าจะเป็นงานแถลงข่าวหรือเปล่าไม่รู้หรือว่างานอะไรสักอย่างคือ
น่าใช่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 
หรืออาจจะออกออกแบบออกงานอีเวนต์หรือเปล่าเพราะปกติเดี๋ยวนี้เบสเขาก็งานเยอะไง
อืม ใช่
ใช่แล้วเดี๋ยวนักข่าวต้องต้องถามเรื่องนี้แน่
คือ นักข่าวถามเนี่ย
ต้อง
<laughs> คงถามเรื่องนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแหละนะอืมนะ
อืม แน่นอนนะก็คุณอ้อยบอกว่าก็ตนก็สงสารลูกๆเพราะว่าก็
นะ
ก็เป็นเด็กดีทั้งคู่เด็กน่ารักทั้งคู่ นะอ่ะโอเคก็ เอ่อสื่อนอก เออย่าง เอ เอฟ พี ก็ถือว่าเป็นสื่อใหญ่ก็ตีข่าวเลย
ใช่ อืม
ข่าวนี้นะครับอ่าแต่ว่าก็ ก็รายงานก็น่าจะครอบคลุมในแง่ที่ว่า สมรักษ์คำสิงห์นะครับ วีรบุรุษนักชกเหรียญทองโอลิมปิก โอลิมปิกเกมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกที่แอตแลนตา ถูกหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีแจ้งความในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศแต่ว่าเจ้าตัวก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
อืม
นะครับคือคือก็รายงานว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วเจ้าตัวปฏิเสธก็แค่นี้ไม่ไม่ได้มันเป็นการชี้นำอะไรนะครับ อ่ะ
ครับนอกจากนี้เนี่ยมันก็มีเอ่อเรื่อง
ก็
ทนาย
ราวของทนายความชื่อดังด้วยนะ
อืม
พี่ชี่ที่ออกมาระบุโทษนะฮะเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศของผู้เยาว์
อืม อืมคุณรณรงค์แก้ว
เออ อ่านะฮะ
รณรงค์แก้วเพชรเขาบอกว่าถ้าหากตรวจสอบพบแล้วว่าเป็นเรื่องจริงนะสิ่งที่พี่บาสสมรักจะต้องเจอคือข้อหามาตราที่สามร้อยสิบเก้า
เพชร อืม
ผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีเพื่อไปอนาจารมีโทษจำคุกตั้งแต่สองถึงสิบปี
อืม
ปรับเงินตั้งแต่ สี่หมื่น ถึง สองแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนอกจากมาตราที่สามร้อยสิบเก้าแล้วนะคะยังมีมาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดผู้ใดที่ทำอนาจารแก่บุคคลที่อายุกว่าสิบห้าปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายบุคคลนั้นไม่อาจขัดขืนโทษได้ มีโทษจำคุกสิบปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ
อืม
นอกจากนี้ยังมีกรณีการพรากผู้เยาว์อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีเพื่อไปอนาจารแม้ว่าเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
อืม อืม อืม
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เกี่ยวว่าน้องอายุเท่าไหร่แล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางเพศด้วยถึงน้องเขาจะยินยอมหรือไม่ยินยอมแต่ถ้าน้องเขาอายุไม่ถึงสิบแปด
อืม ไม่ถึงสิบแปด
ติดคุกทุกรายทนายความชื่อดังบอกแบบ
อืมนะฮะ
อัน
นี้
ใช่นะครับ
นี้ความเห็นของทนายรณรงค์
เออถือว่าเป็นผู้เยาว์อยู่นะฮะยังไม่ถึงสิบแปด
ใช่ไม่ถึงสิบแปด
นะ นอกจากนี้เนี่ยนะฮะเอ่อ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในฐานะเลขาธิการของพรรคพลังประชารัฐซึ่งก็เป็นพรรคการเมืองที่คุณสมรักษ์เนี่ยนะครับเคยสังกัดด้วยก่อนหน้า
อืม
ค่ะ
นี้นะฮะได้เปิดเผยว่ากรณีที่สมรักษ์คำสิงห์เนี่ยนะครับถูกแจ้งความพาสาวอายุสิบเจ็ดปีเข้าโรงแรมส่วนตัวยังไม่ทราบรายละเอียดแต่เท่าที่ติดตามข่าวก็ไม่ต้องตรวจสอบอะไรแล้วนะครับเพราะแค่พาเข้าโรงแรมเนี่ยก็น่าจะผิดแล้วนะครับตอนนี้มอบหมายให้กับนายทะเบียนพรรคพลังประชารัฐตรวจสอบว่ายังเป็นสมาชิกของพรรคอยู่หรือไม่หากยังเป็น
อืม
อืม
อยู่ก็ต้องขับออกนะครับมีพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้และพรรคพลังประชารัฐก็มีข้อบังคับของพรรคอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการกระทำผิดในลักษณะแบบนี้นะครับและล่าสุดเนี่ยนะครับ
ตรวจสอบแล้ว
ตรวจสอบแล้วว่าสมรักเนี่ยได้ลาออก
ตรวจสอบแล้ว
ลาออกอืม
จากพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
อ่า
ก็เลยไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคอย่าง
อืมนะ
ใช่ครับ
สิ้นเชิงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ใช่ อืม
เช่นเดียวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะเพราะว่าพี่บาสแกก็เป็นทหารเรือใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
อืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือจริงๆโดยสถานะก็ไม่ได้เป็นข้าราชการกองทัพเรือแล้วนะครับอันนี้ทางกองทัพเรือก็ ชี้แจงนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางกองทัพเรือชี้แจงว่าเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับกรณีของนาวาตรีสมรักษ์คำสิงห์ ขอเรียนให้ทราบว่าสถานะตอนนี้ไม่ได้เป็นข้าราชการกองทัพเรือครับเนื่องจากว่าได้ลาออกจากราชการเพื่อไปสมัครเลือกตั้งสสนี่แหละนะครับ
อืม
ก็เพราะนั้นการกระทำใดๆของสมรักก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องใดๆกับกองทัพเรือ
ใช่นะครับ
นะ อืม
คือตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงแหละนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วก็รอ ฝ่าย ฝ่ายกฎหมายเขาดูแลแล้วกันทนายความของพี่สมรักเองอย่างที่พี่สมรักเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าเขาโดนแบล็กเมล์
อืม อ่า
อืม
อืม
เออว่าเขาจะเอาหลักฐานใดมามาโต้แย้งกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็
อืม
อืม
ด้วยตัวบทกฎหมายเองด้วยนะคะว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีบทลงโทษอย่างไร
เออแต่นี่สิบเจ็ดปีนี่มัน
ครับ
แหมใช่ไหมมันไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้เนี่ยมันบางทีมันก็เข้าข่ายแล้วนะ
อืม ใช่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเข้าไปในผับเนี่ยนะฮะ
อืม
<laughs> คือคือตอนนี้การตรวจบัตรประชาชนเนี่ยคือมันไม่เข้มงวดเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า
อาจจะต้อง คืออาจจะต้องอ้างตรงนี้อยู่แล้วว่าเพราะว่ามัน
อืม
อืม
โดยพื้นฐานก็ต้องสกรีนเด็ก อายุเกินสิบแปดเข้าผับได้
ค่ะ จริงๆเหมือนมันจะต้องยี่สิบด้วยมั้งถึงจะเข้าผับได้ใช่
โดยความ ถึงจะเข้าผับใช่ไหมยี่สิบอืม
ใช่ต้องยี่สิบด้วยนะฮะแต่แต่ว่าสิบเจ็ดปีเข้าผับได้อย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้สมัยเนี้ยตรวจสอบบัตรประชาชนเนี่ยตรวจแค่รูปถ่ายก็ได้หรือ
อืม อืม
คือไม่ตรวจตัวจริงเหรอฮะตอนนี้เนี่ย
อืม
เออ
อืมอืม
นะก็
คือก็มีความคิดเห็นจากจากหลายบุคคลบอกว่าเช่นบางทีเนี่ยเวลาไปที่ร้านหน้าผับเวลากาดจะตรวจบัตรประชาชนคนเยอะๆก็อาจจะไม่ได้ตรวจกันแบบละเอียดมากนักแต่ว่า
มันใจบางทีคนเยอะ
อืม
มันก็เป็นความรับผิดชอบของร้านเหมือนกันนะเนี้ย
ของร้านใช่ใช่
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณอนุญาตให้เข้าไปแล้วอันนั้นคือความผิดของร้านนะ
ถูกต้อง ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละก็คนที่อยู่อ่ามองฝั่งพี่บ้านเนี่ยก็มองว่าแล้วจะตรวจสอบยังไงสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ยบางทีมันก็ไม่รู้จะแยกหมายถึงว่ามันมันแยกด้วยตาเปล่ายังไงอ่ะ
เออ เดี๋ยวนี้เด็กก็อายุ ไม่รู้แล้ว
แยกยากนะฮะ
เออแต่ว่า
แล้วก็อาจจะคิดว่าอ่ะส่วนหนึ่งก็สามารถผ่านการตรวจของ
เออ
ถูกมันก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องการันตีอย่างระดับหนึ่งแล้วว่ายี่สิบบวกขึ้นใช่
กาดเข้ามาใน ว่ายี่สิบบวก อืม
อืม
ไหม ก็คือบรรลุนิติภาวะแล้วอ่ะ
ครับ
อืม
อ่าก็ ก็อยู่ที่ว่าจะนำประเด็นไหนไปไป ไปชี้แจงหรือว่าไปต่อสู้กันในในขั้นตอนต่อไป
ค่ะ
อืม
นะครับอืม
ครับ อ่ะก็ต้องดูกันต่อไปในเรื่องของคดีนะ
อ่า
อืมร้านเองเขาก็ออกมาชี้แจงนะว่าเขาก็ตรวจแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้เปิดเกินเวลานะคือมันมีข่าวเรื่องเปิดเกินเวลาด้วยเขาบอกว่าไม่ได้เปิดเกินเวลาเขาเปิดตีสองเขาก็เปิดเพลงแล้ว
ก็เนี่ยตรวจแล้วเพียงแต่ว่า ใช่ใช่ อืมอืม
แต่แค่ไม่ได้ไปไล่ลูกค้าบางลูกค้าบางคนก็ยังดื่มไม่หมดก็
อืม ครับ
อืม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 
ปล่อยให้ลูกค้าดื่มไปอะไรแบบเนี้ย เออก็ก็ก็มีมีหลากหลายเรื่องราวน่าจะต้องติดตามกันยาวๆแหละ
นะ อืม อืม
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา